สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการละเล่นรีรีข้าวสารนะคะ ก็จะมีผู้เล่นสองคน ยืนเอามือประสานกันเพื่อทำซุ้มประตูนะคะ ให้เพื่อนๆที่จับเอวกันไว้ลอดผ่านไป และเพื่อนๆที่จับเอวกันก็ต้องร้องเพลงรีรีข้าวสาร และต้องระวังตัวตลอดเวลาไม่ให้จับตัวเองได้ การละเล่นนี้นะคะ ก็ ฝึกความว่องไวนะคะ แล้วก็ ฝึกความแม่นยำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ออก
อุ้ย อะไร
ดันดัน
น้อยออก น้อยออก
ว้า
เรานี่แหละ ไม่เป็นไรของคนที่จับได้ก็ต้องเป็นต่อถูกไหม
เออ เออจะเป็นต่อได้
สูงๆนะคะ
เราต่อแถวอ่ะ
แถวแถว
ดีเขาสั่งเลย
อ่ะ ลีลีข้าวสารสมนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกโคตรข้าวใส่จาน
อย่าวิ่งเร็วดิ
สมนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกเขาเอาเปลือกไปขายข้าวใส่จานวัน
ต้องถามว่าจะอยู่ทางไหนเออแล้วของมิวก็จะเป็นไอ้นี่เลยอะไรว่าแม่งูเอ๋ยอ่ะเออ มิวของมิวด้วยแม่งูของ
กอแม่ลูกกอแม่
ยี่อีตังเอาวิ่งกับจะเบรก
ร้องเพลงร้องลีข้าวสารสมนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกเขาข้าวไปขาย ระวังคนข้างหลังให้ดี
กูบอกแล้วมันไปไม่ทันอีตังมันเบรก อยู่ทางไหน มาเดี๋ยวถอยกูไม่กล้าถอย มาทางใครบ้างสวย
เล่นต่อต่อนี่
เองก็แหละ
ลีลีข้าวสารสมนาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกเปลือกไปขาย ข้าวใส่จานระวังคนข้างหลังให้ดี พอยังพอแล้วมา